ทำไมเหรียญถึงไม่ขยับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทอีกตามเก่าตามเคยครับนะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ชาว Facebook ชาวครีเอเตอร์นะครับกันนะครับ สวัสดีผ่านหน้าจอนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับ พี่น้องถามกันเข้ามาหลายครับนะครับ เป็นหยังช่วงนี้ครับ เหรียญจั่งบ่ขยับเนาะ เหรียญขึ้นน้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ยังขึ้นดีอยู่นะ เหรียญขึ้นช้านะครับ บางคนก็บอกว่าระบบปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับ มีการอัปเดตเฟซบุ๊กนะครับ ถ้าเอาความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เฟซบุ๊กเนี่ยมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่อัปเดตมานะครับ ก็อัปเดตหลายรอบนะครับ ไม่ว่าจะอัปเดตในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ ตรงที่บอกว่าจะนับของสตรีมนะครับ อิงตามยอดวิวนะครับ ก็มีการอัปเดตขึ้นมานะครับ หลายๆ คนก็บอกว่านับตามยอดวิวว่าซั่นนะครับ นับตามวิวที่เราดูเนาะนะครับ ตามยอดวิวเนี่ยพี่น้องนะครับ ผมจะเอาขึ้นเนี่ยนะครับ ให้พี่น้องเห็นเนี่ยนะครับ 100 คนดูนะครับ 100 คนดู ทำไมเหรียญถึงได้น้อย แม่นบ่พี่น้องนะครับ เป็นกราฟขึ้นมาอยู่แล้วเห็นบ่นะครับ ก็คือ 100% นั่นแหละนะครับ 100% เนี่ย มันจะเป็นดัชนีที่มันชี้ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะว่าคนดูไม่จบท้ายนะครับ แต่นะครับ คนเบิ่งบ่จบนะ เบิ่งบ่จบคลิปเฮานั่นล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่าระบบนับเป็นยอดการดูนะครับ ซึ่งดูเกิน 3 วิอะ ระบบก็นับอยู่แล้วนะครับ เป็นยอดการรับชมวิดีโอ 3 วินาทีแหละนะครับ มันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันก็ทำให้มันมียอดอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ทีเนี้ยถามว่าทำไมล่ะนะครับ ตรงเนี้ยบอกแล้วนะครับว่าเป็นการดูแบบไหน ทีนี้ถ้าดูจบกันหมดล่ะ แล้วทำไมยอดเหรียญถึงไม่ขึ้นนะครับ ยอดเหรียญไม่ขึ้นเพราะอะไร นะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างง่ายๆ เนาะพี่น้องนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น มีคนเบิ่งคลิปเฮาอยู่เนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเนาะนะครับ ยกตัวอย่างมีคนดูห้าคนนะครับ คนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ใช้เฟซส่วนตัวดูนะครับ คนที่ 4 ที่ 5 ใช้เพจดูนะครับ ห้าคนเนี้ยดูเราเนี่ย เราขึ้นอยู่แล้ว 5 วิว ถูกไหมครับ แต่คนแรกดูเรานะครับ ใช้เฟซส่วนตัวดูนะ เห็นโฆษณาหนึ่งตัว คนที่ 2 เห็นโฆษณาสองตัว คนที่ 3 เห็นโฆษณาสามตัว 4 กับ 5 ไม่เห็นนะครับ เห็นความแตกต่างยังครับพี่น้อง นะครับ นั่นหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าบางคนนะครับ ก็ดูคลิปเราอะนะครับ ก็เห็นโฆษณาแค่ตัวเดียวกับคลิปนั้น แต่อีกคนนึงเห็นโฆษณาสองตัวนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เห็นโฆษณาสองตัว หรืออีกคลิปหนึ่งเห็นโฆษณาสามตัว หรืออีกคนนึงเห็นโฆษณาสามตัวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยนะครับ มันขึ้นยอดวิวให้ทั้งห้านะครับ แต่ว่าการได้ของโฆษณามันไม่เท่ากัน นึกออกยังครับพี่น้อง นั่นก็หมายถึงง่ายๆ เลยครับว่าบางครั้งเนี่ยยอดวิวมันขึ้นก็จริงครับ เพื่อนมาเบิ่งเฮาก็จริงนะครับ แต่เพื่อนอาจจะไม่ได้เห็นโฆษณาเราก็ได้ เราไม่รู้นะครับว่าเพื่อนเห็นหรือไม่เห็นนะครับ บางคนอาจจะไม่เห็นโฆษณาก็ได้ หลังจากกรณีที่ดูจบนะครับ กรณีแรกดูไม่จบ กรณีที่ 2 ดูจบ แต่เห็นกับไม่เห็น แต่วิวอะขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าการดูคลิปเนี่ยนะครับ ดูเกิน 3 วินาทีขึ้นไปวิวก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นวิวมันมีอยู่แล้ว แต่ทำไมเหรียญมันถึงขึ้นน้อยนะครับ บางคลิปเห็นหนึ่งตัว บางคลิปเห็นสองตัว บางคลิปเห็นสามตัวนะครับ ไม่ว่าจะความยาวสั้นหรือยาวนะครับ ยกกรณีอย่างของบ่าวนัทเนี่ยนะครับ บางคลิป 6 นาที 8 นาทีนะครับ บางคนก็บอกว่า หมู่ก็บอกว่าเห็นแค่ตัวเดียวนะครับ เห็นแค่อันเดียว บางอัน 2 นาทีแต่เห็นสองตัว อย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยนะครับ ก็เอามาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆ นะครับ พี่น้องเฮานะครับ ชาวครีเอเตอร์เฮา สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ครับ ก็คือการมุ่งมั่นนี่แหละครับ อย่าท้อ อย่าถอยเนาะพี่น้อง มุ่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากแชร์นะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาฮู้กันนะครับ สนับสนุนบ่าวนัทด้วยการแชร์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ